วันนี้เผยความลับของการสกรีน 3 สีด้วยเครื่องระบบซิลสกรีนแบบฟรีๆกันเลยครับ ลูกค้าถามว่าสกรีนหลายสีด้วยระบบซิลสกรีนมันทำได้ไหม แม่นยำไหม คลิปนี้มีคำตอบง่ายๆด้วยเทคนิคและเครื่องจักรของเราใครๆก็ทำได้แน่นอน ในครั้งนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายถึง 3 สี เพื่อเพิ่มมูลค่าและไม่เหมือนใคร สกรีนลายรอบใบลงบนวัตถุแก้วใส เป็นการผสมผสานลวดลายซับซ้อน ตามโจทย์ของลูกค้าจะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ เริ่มแรกก่อนที่เราจะทำงานหลายสีเพื่อการทำงานที่ง่ายและสะดวกรวดเร็ว แม่นยำ เราจึงติดตั้งระบบเฟืองและชุดจิ๊กจับขวด ที่ออกแบบและผลิตโดยทีมงานของเรา จากนั้นก็มาเริ่มสีที่ 1 กันเลย ติดตั้งบล็อกและใส่สีที่ต้องการ หยิบขวดเข้าเครื่องสกรีน เมื่อสกรีนเสร็จหยิบขวดออก เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และด้วยสเปคของเครื่องจักรเครื่องนี้ สามารถสกรีนลายสกรีนได้ยาวและใหญ่รอบวัตถุขวดแก้วของลูกค้าบวกกับประสิทธิภาพของเครื่องจักรและอุปกรณ์ ส่งผลให้ลายสกรีนออกมาเต็มใบ สวยเนียนจริง ๆ ครับ เสร็จแล้วพักให้หมึกสีแห้ง แล้วมาเริ่มสกรีนสีที่ 2 กันครับ ติดตั้งบล็อกสกรีนลายที่ 2 ใส่สีที่ต้องการ จากนั้นนำขวดเข้าเครื่องจักร หมุนก้นขวดให้ตรงกับจิ๊กที่เราได้ออกแบบเพื่อล็อกตำแหน่งสีที่ 2 และสกรีน เพียงเท่านี้ตำแหน่งสีที่ 2 ก็ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแม่นเหมือนจับวางกันเลยทีเดียว สุดท้ายสกรีนสีที่ 3 ที่สามารถนำขวดที่สกรีนสีที่ 1 และ 2 แล้วมาสกรีนต่อได้เลย โดยเทคนิคก็ทำแบบเดิมเลยครับ และงานนี้ทางทีมออกแบบของเรา ได้มีการปรับแก้ไขแบบเพื่อให้สกรีนออกมาแล้ว ค่าบวกลบหรือตำแหน่งความคลาดเคลื่อนจับผิดไม่ได้แน่นอนครับ เป็นอย่างไงกันบ้างครับลายสกรีนที่ออกมาสวยสดคมชัด แม้จะเป็นการสกรีนแบบทับซ้อนสีกันก็แม่นสุดๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการสกรีนดีๆ แบบนี้ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องสกรีนอยู่ มีลักษณะการใช้งานสกรีนแบบไหน สามารถติดต่อปรึกษาบริษัทนิจินได้เลยที่ Line @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยครับ